เอ้า เอ้า มีคนลักไปเล่นกองฟางบัดนี้ <laughs> คันคายเด้อ เอาขึ้นได้ เอา บ่ขึ้นดอกลูก มันคันคาย โฟกัส มันสิคันคาย
แม่มาอุ้มลูกขึ้น
แม่อุ้มลูกบ่ไหว
ฮะ แม่มาอุ้มลูกขึ้น
แม่อุ้มลูกบ่ไหวดอก
มาอุ้มลูกขึ้น เอามือมาแล้วลูกเที่ยวขาห้อยเหมือนลิงเนี่ย
ขึ้นต้นไม้ ขึ้นต้นไม้ เนี่ย ขึ้นต้นไม้แล้วกระโดดลงได้ แต่ว่ามีฮังแตน ฮังแตน ฮังแตน ฮังแตนหน้าขาว บ่ต้องขึ้นดอกลูก มันสิคันคาย
แม่คืออุ้มลูกนะ
แม่อุ้มบ่ได้ไหว
โอ้ บ่แม่นแม่ เอาหัวมาแล้ว ลูกก็สิจับต้นไม้เนี่ย
คายบ่ คันคายบ่
เป็นลิง เฮ้ย มือลิงกระโดดมาแล้ว
นุ่มบ่ กระโดดเบิ่งดู กระโดด กระโดดเล่นเทิงนั้นดู นุ่มบ่
ลูกยังไม่ได้แบบนี้
ลูกบ่ต้องลงมาได้ เล่นอยู่เทิงนั่นล่ะ
ตีลังกาได้บ่
บ่ บ่ ห้ามตีลังกาลงมา
แบบนี้ได้บ่ ก็คือเจ้าเจ้าเลย
ลองกระโดดเบิ่งดู มันนุ่มบ่